สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับ มาที่วัดสว่างบ้านผือนะครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้มาชมการเตรียมการนะครับสำหรับการลอยกระทงคืนวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ซึ่งวันนี้ทางอบตรัตนบุรีนะครับ โดยท่านนายกปรีชาศรีโสดา จัดชุดใหญ่นะครับ คืนนี้ชมพลาดไม่ได้ นั่นคือบั้งไฟพญานาคจำลองครับณอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วแห่งนี้นะครับ ชมบรรยากาศกันนะครับค่ำรับค่ำคืนนี้พี่น้องนะครับนะอยู่ใกล้เรือนเคียงหรืออยู่ใกล้ไกลนะครับ อยากมาชมนะครับ พลาดโอกาสกับการชมบั้งไฟพญานาคแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับหาโอกาสมาชมนะครับบั้งไฟพญานาคจำลองนะครับที่อ่างห้วยแก้วคืนนี้นะครับวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับสำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปหน้าริมอ่างแห่งนี้นะครับ วันนี้คลึกครื้นครับมีผ้าป่ามีแกนหลอนนะครับ พี่น้องทั่วทุกสารทิศนะครับ ต่างทยอยเข้าวัด ส่วนบริเวณริมอ่างนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมเรื่องของบั้งไฟพญานาคนะครับ ซึ่งเป็นพลุนะครับ5ชุดด้วยกันนะครับ ส่วนรายละเอียดของพลุมาฟังกันเลยครับ
วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เป็นวันลอยกระทง วันนี้เป็นวันเปิดงานลอยกระทงนะครับ มาดูไฟพลุไฟนะครับที่เราจะใช้ในการเปิด เป็นการจำลองบั้งไฟพญานาคนะครับจะยิงพลุขึ้นบนท้องฟ้านะครับ แล้วก็จะตกลงไปในน้ำแล้วก็จะทะยานขึ้นในอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการจำลองบั้งไฟพญานาคที่ริมน้ำโขงนะครับ ท่านอยู่ริมน้ำโขงท่านไปชมที่นั่นนะครับ ท่านจะดูไม่ได้มากนะครับ แต่ตรงนี้จะขึ้นให้ท่านได้ดูนับไม่หวาดไม่ไหวครับ เชิญนะครับ วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว วัดสว่างบ้านผือเชิญนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงนะครับ ประชา
ส่วนนะครับดอกไม้ไฟในชุดต่างๆนะครับ คืนนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันนะครับ ผมมีโอกาสได้พบกับคุณพิเชษนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดพิเชษดอกไม้ไฟนะครับ ที่มาติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฟังคุณพิเชษนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับคืนนี้
ประกอบพลุไปด้วยทั้งหมด 5 ชุดนะครับ ชุดที่ 1 คือชุดเบิกฟ้า หมายถึงการส่งความสุขแด่พี่น้องชาวรัตนบุรีนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานทั้งหมดทุกท่านนะครับ ลักษณะของพลุในชุดแรกก็จะประกอบไปด้ พลุดาวกระจายหลากสีสันนะครับประกอบด้วยสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง สีเลมอน ปาล์มทอง แล้วก็สีขาวกระพริบ แล้วก็ พลุตะวันสีขาวกระพริบ ชุดที่ 2 ก็จะเป็นชุด สีรัตนบุรี นะครับ อันนี้จะเป็นเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม ให้คงอยู่กับพี่น้องชาวรัตนบุรีสืบไปนะครับ ลักษณะของพลุก็จะเป็นพลุ crosses ลักษณะลากหางแล้วก็เป็นแตกสองชั้น ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 เป็นชุดมิตรไมตรี เพื่อดำรงความสมัครสมานสามัคคีแด่พี่น้องชาวรัตนบุรีให้คงอยู่ตลอดไป นะครับ ลักษณะของพลุเป็นพลุ jellyfish เหมือนแมงกะพรุนที่แหวกว่ายอยู่บนอากาศ ครับ แล้วก็ ชุดที่4นะครับเป็นดาวจรัสแสง เปรียบเสมือนแสงส่องสว่างเจิดจ้าลงมาสู่ชาวรัตนบุรีทุกท่านนะครับให้มีความเจริญก้าวหน้าทั่วหน้าทุกคนนะครับลักษณะของพลุก็เป็นพลุดาวกระจายหลากสีสัน หลายรูปแบบบนท้องฟ้านะครับ ชุดที่ 5 จะเป็นชุดสุดท้ายก็คือฟ้าประทานพร มันจะเหมือนดังพร ที่ส่งลงมาสู่พี่น้องชาวรัตนบุรีให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็มีความโชคดีตลอดไปลักษณะของพลุก็เป็นพลุ ตะวันสีทอง ตัดกับสีแดงแล้วก็ตะวันสีขาวตัดกับรูปมงกุฎสีทอง นะครับแล้วก็จบด้วยพลุ8นิ้วใหญ่ จะเป็นพลุซันโก สีม่วงเปลี่ยนเขียวเปลี่ยนน้ำเงิน แล้วก็จะประกอบไปต่างๆซึ่งเรายังไม่ได้ติดตั้งที่ นี้เราเรียกว่า single shot อันนี้จะเป็นฉากอยู่ข้างล่าง บนพลุใหญ่ก็จะระเบิดข้างบน พลุ single shot ก็จะเป็นฉากอยู่ข้างล่างมันก็เท่ากับมีพลุ2-3ชั้น นะครับให้เราได้ดูกันคืนนี้ ครับอันนี้ก็คือลักษณะของพลุ ส่วนอุปกรณ์ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะ เขาเรียกว่าระบบการจุด ด้วยคอมพิวเตอร์เป็นตัวรับสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เราอีกทีนึง นะครับคอมพิวเตอร์ก็จะมาสั่งให้แต่ละฟิวส์ที่เราเข้าไปเนี่ยจุดตามเวลาที่เรากำหนดออกแบบไว้ ขึ้นวินาทีที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ นะครับ มันไม่เหมือนกับการที่เราเอามือไปจุดเหมือนสมัยก่อน
สมัยก่อน
อันนี้คือเราจะสั่งการด้วยสมมติว่าเราต้องการให้ขึ้นที่นาทีที่1พอมันถึงนาทีที่1ก็ขึ้น อันนี้ให้ขึ้นนาทีที่2ถึงนาทีที่2ก็ขึ้นโดยคำสั่งจากคอมพิวเตอร์
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับดูเทคโนโลยีนะครับดอกไม้ไฟ นะครับชุดนี้คืนนี้เป็นการจุดด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการจุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้รับรองว่ามันแน่นอนสนุกแน่นอนตื่นเต้นแน่นอนนะครับกับประเพณีลอยกระทงนะครับลอยกระทงที่วัดสว่างบ้านผือนะครับแล้วก็ชมบั้งไฟพญานาคนะครับชุดนะครับบั้งไฟพญานาคจำลองนะครับที่ทางคุณพิเชษนะครับดอกไม้ไฟนะครับได้ รับงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีมาติดตั้งในวันนี้อย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับรีบชมคลิปนี้แล้ว
หาง เขาก็ดีกว่าเจ้าที่ผ่านมา
รีบชวนกันมา
เพราะระบบของเขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุม เหมือนเราควบคุมจรวดนำวิถียิง จะกดตัวไหนจะกดตัวไหน
ครับ
เมื่อก่อนเรายังใช้แมนนวลหมายถึงว่ากดสวิตช์เหมือนสวิตช์ไฟนะกดซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้บางทีมันก็พลาด แต่ตัวนี้นี่รับรองเลยนะครับว่าทันสมัยแล้วก็อลังการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ทุนมหาศาลเพื่อให้งานลอยกระทงปีนี้นะครับ วันที่ 27 2566 นะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วแห่งนี้ วัดสว่างบ้านผือมีความยิ่งใหญ่ในพิธีเปิดไม่ผิดหวังครับ
ครับคืนนี้พบกันครับที่วัดสว่างบ้านผือครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ